จงภักดีต่อประเทศชาติเสมอ แต่กับรัฐบาลแล้วให้ภักดีต่อคณะที่สมควรเท่านั้น 2 วันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของท่านคือ วันที่ท่านเกิด กับวันที่ท่านรู้ว่าเกิดมาเพื่ออะไร การตายแทนเพื่อนสักคนนั้นไม่ใช่เรื่องยาก แต่ที่ยากคือการหาเพื่อนที่คู่ควร นายธนาคารเป็นคนประเภทที่ให้คุณหยิบยืมร่มในวันที่แดดออก แต่เมื่อไหร่ที่ฝนลงเม็ด มันจะทวงคืนทันที เคล็ดลับของการนำหน้าผู้อื่นคือ ท่านควรจะเริ่มลงมือทำได้ตั้งนานแล้ว การเลิกบุหรี่เป็นเรื่องที่ง่ายมาก ที่ผมรู้ก็เพราะผมเลิกมาไม่รู้กี่พันครั้งแล้ว คนที่ไม่อ่านหนังสือไม่ต่างอะไรกับคนที่อ่านหนังสือไม่ออก จงเปิดโอกาสให้ทุกวันได้มีโอกาสเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตของท่าน มนุษย์เป็นสัตว์ชนิดเดียวในโลกที่รู้จักความละอาย ซึ่งก็สมควรแล้ว อย่าได้ปฏิเสธโอกาสแสดงความมีน้ำใจต่อผู้อื่น นอกเสียจากการกระทำนั้นจะทำให้ท่านเสียหาย วรรณกรรม หนังสือที่มีแต่คนชื่นชม แต่ไม่มีใครอ่าน จงขึ้นสวรรค์ถ้าท่านเน้นบรรยากาศ จงลงนรกถ้าท่านอยากมีเพื่อนเยอะๆ หากสิ่งที่ท่านจะตกคือความรัก ให้ใช้หัวใจเป็นเหยื่อ ไม่ใช่สมอง การปิดปากเงียบให้คนหลงคิดว่าเราไร้สมอง ยังดีกว่าเปิดปากพูดจนคนแน่ใจว่าเราไร้สมอง โทสะเปรียบดังน้ำกรด มันสร้างความเสียหายให้กับภาชนะที่ใส่มันมากกว่าสิ่งที่ถูกมันราดรด ความกล้าหาญไม่ใช่การไร้ซึ่งความกลัว แต่มันคือการต้านทานความกลัว ควบคุมความกลัวที่มีอยู่ให้ได้ หากท่านไม่อ่านหนังสือพิมพ์ ท่านก็รู้ไม่เท่าทันเขา แต่หากท่านอ่านหนังสือพิมพ์ ท่านก็เข้าใจแบบผิดๆอยู่ดี เราทุกคนเปรียบดังจันทรา เราต่างก็มีด้านมืดที่ไม่เคยเผยให้ใครเห็น ศีลธรรมจูงใจคนได้ยากขึ้น หากพวกเขากินไม่อิ่มท้อง จงรู้ให้ลึก รู้ให้จริง ท่านจะได้บิดเบือนมันได้ดังใจปรารถนา วิธีเดียวที่จะรักษาสุขภาพได้คือกินในสิ่งที่ท่านไม่อยากกิน ดื่มในสิ่งที่ท่านไม่อยากดื่ม และทำในสิ่งที่ท่านไม่อยากทำ ความเมตตากรุณาคือภาษาที่คนหูหนวกได้ยินและคนตาบอดได้ยน เสื้อผ้าทำให้คนเป็นคน เพราะน้อยคนที่จะยอมฟังท่านถ้าท่านยืนแก้ผ้า จงอย่าเป็นศัตรูกับคนที่สั่งซื้อหมึกครั้งละเป็นถัง ฟ้าร้องช่างทรงพลังและน่าเกรงขาม แต่ความดีความชอบทั้งหมดนั้นเป็นของฟ้าผ่าต่างหาก พระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาในเย็นวันศุกร์ตอนที่พระองค์เซ็งเต็มที เมื่อไหร่ที่เพื่อนฝูงเยินยอท่านว่าดูอ่อนกว่าวัย แสดงว่าท่านเริ่มแก่แล้ว อะไรคือผลงานที่ทรงคุณค่าที่สุดของพระผู้เป็นเจ้า มนุษย์เราเอง แล้วใครเป็นผู้ค้นพบคำตอบ ก็มนุษย์เราเอง นิสัยเสียของผู้อื่นน่ารังเกียจกว่านิสัยเสียของเราเองเสมอ คนที่มองโลกในแง่ร้ายก่อนอายุ 48 แสดงว่าเขารู้มากเกินไป ส่วนคนที่เลย 48 แล้วแต่ยังมองโลกในแง่ดีอยู่ แสดงว่ารู้น้อยเกินไป หากหน้าที่ของท่านคือการกินกบเป็นๆ ท่านควรกลั้นใจกินมันเสียตั้งแต่ตอนเช้า และถ้ามีกบ2ตัว ให้กินตัวที่ใหญ่กว่าก่อน